โรงเรียนคชเผือกอนุสรณ์ สถาบันสื่อเด็กและเยาวชน มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย เด็กไทยทันสื่อ ICT ภูมิใจเสนอ เม้าท์มอยคิดส์ ตอนขยะมีค่าอย่าทิ้ง
เฮ้ยวันนี้วาดเท่าไหร่ก็ไม่สวยสักที เลิกดีกว่า
มินอยู่เดี๋ยวนี้นะทำอะไรอะ่ะ
อุ๊ย ตกใจหมดเลย อ้อนมีอะไรเหรอ เราก็แค่จะเอากระดาษใบนี้ทิ้งลงไปในนี้เท่านั้นเอง ทำไมอ้อนดูตกใจขนาดนั้นล่ะ
นี่ไงกระดาษพวกนี้เธอจะทิ้งลงถังขยะไม่ได้นะอ่ะนี่ตะกร้าแยกกระดาษโรงเรียนของเรานะมีการแยกกระดาษพลาสติกขวดแก้วโลหะต่างๆเข้าใจไหมจ๊ะ
ก็เข้าใจอยู่นะ แต่ถ้าเรานำกระดาษเนี้ยลงไปในตะกร้าเนี้ย ก็ต้องนำไปทิ้งรวมกันอยู่ในถังขยะใหญ่อยู่ดี แล้วเราจะแยกไว้ทำไมล่ะ
เธอคิดผิดแล้วล่ะมิ้นโรงเรียนของเรามีธนาคารวัสดุรีไซเคิลที่ใครๆก็นำมาฝากขายได้เจ้าหน้าที่ของเราก็จะมารับซื้อทุกวันพุธส่วนขยะที่เราแยกกันในห้องเรียนนะเราก็จะนำไปขายเพื่อเป็นทุนในการพัฒนาโรงเรียนไงล่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้างั้นฉันก็เอากระดาษพวกเนี้ยใส่ลงในตะกร้านี้ได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนมิ้น
อะไรอีกล่ะ ก็เราคัดแยกขยะแล้วนี่ไง
ก็ดูมิ้นสิกระดาษใช้แค่ด้านเดียวด้านหลังยังเหลืออีกเอาไว้ทดเลขก็ได้นะกระดาษเนี่ยทำมาจากต้นไม้ถ้ามิ้นใช้ไม่รู้จักคุณค่าต้นไม้ก็ต้องโดนถูกตัดไปหมดเลยสิ
นั่นสิ ต่อไปเนี้ยฉันจะคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และคิดให้ดีก่อนทุกครั้ง ขยะมีค่าอย่างนี้นี่เอง
ถูกต้องแล้วจ้า
ถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะ
ฮะจะทำอะไรอะ
อุ๊ยล้อเล่นน่ะ ไม่ทิ้งหรอก เก็บไว้ทดเลขดีกว่า ถ้างั้นเราไปกันเถอะ คราวเนี้ยไปจริงๆละปะ